สวัสดีค่ะ
เนี่ยเข้ามานั่ง
เพลงออกเขียว
ดูซิวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเตรียมอะไรเอ่ย วันนี้นะคะสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็
มานั่งนี่ค่ะ
เสื้อ บอสแจกเสื้อนะคะ
ไม่เรียกยาก ออกมา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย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 ไม่ต้องถ่ายวันนี้ขอวันหนึ่ง
มานั่งฝั่งนี้
โอ้ อันนี้ก็เพิ่งรู้
เดินยากไร
วันนี้สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ประชุมด้วยนะคะ
บ้านสวัสดีครับ
พี่บ้านสวัสดีครับ โอ้ เอา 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 หามุมบ่ ก็สิกินอิ่มก่อนหมู่แท้
ยินดีด้วยนะครับ อันดับ 15 15 ของโลก แข่งกีฬาดีดลูกแก้วอ่ะพี่น้องครับ
<laughs>
อ๋อ เป่ายางบอก
ฉันตก
มาเก็บเป่ายางก็มาเก็บ
พี่ฮอตดี้วันเกิดปีนี้ครบ
ยิ้มดีๆหน่อย จริงจังกับเพื่อนหน่อย
หัก 500 บาทค่ะ ถ้าไม่ใส่ และไม่มาประชุม
พี่ยังไม่ตอบเลย
นอกจากลา
กี่ขวบครับวันเกิดปีนี้
20 เท่าไหร่วะ
เจ๊กุ้งอยู่ไหนคะ ใครเห็นเจ๊กุ้งบ้าง
นี่แหละครบ 70 พอดี
โอ้ 73 ครับ 37
37 ป๊าดพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย อย่าปาดมันล่ะ อย่าปาด
เหลือเชื่ออีหลี
ซ้ำกันตัวนี้
37 เดือนธันวาครับเตง
โอ้ นี่
ป๊าด
3 ปีเกษียณครับ
เออ หนักอยู่เด้อ 3 ปีเกษียณ
ตันมาบ้านคนเราของสี่หลับเขาพระท่านใหม่อยู่
พี่บาสหนูอยากสัมผัส หนูอยากรู้ว่า
ครูไก่อยู่ไหนคะ
คนสัมผัสเลข 3 มันรู้สึกยังไงอะ
เรียนเชิญหน่อย
หนูอีกกี่ปีสัมผัสเลข 3 อ่ะ
2 ปี
โอ้ยไม่นาน
มันจะเป็นแบบฟีลน่ารักขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ไหม
จริง
อุ้ยจริงๆเหรอ อะไรเงี้ย
เออ
เบิร์ดมาหนีนะเบิร์ด
มันตันล่ะ
มันบ่เป็นจั่งซั้น มันก็ธรรมดา มันดูภายนอก ผู้ใดเฒ่าก่อนผู้ใดเฒ่าหลัง บ่เบิ่งอายุดอก
เฮาบ่ต้องเป็นใส่ใจเรื่องอายุเลย
ครับ
เฮาทำตัวปัญญาอ่อนไปมือๆ วันๆ อีหลี
ไหน แล้วยิ้มแบบไหน เอายิ้มแบบไหน เอา
ฮะ
ยิ้มแบบไหน
โอ้ เป็นหยัง
ไม่ได้ยิ้มเลย
อันท่านนี่เก่าอยู่ เปื่อยเหรอ
แล้วอันขี้
เปื่อยเหรอ
ต่อเพื่อนรัก ก็จะเห็นจังสัน
เปื่อยเหรอแม่
โอ้ย ก็เป็นนกกระทามันปิ้งขายอยู่บางแมลง
น้ำหยดหยด
แล้วกัน
ไม่เสร็จ ขอเวลา 2 วิ
เออ เลิศ
โอ้ย น้องว่ากะงามกว่ามันอยู่ บ่ขอหลอกแค่แหล่ปานนี้หรอก
มาไหวคักไหวเน่แท้
เออ
ทำไมคนน่ะ
เออ
มันเป็นตาสวดตาดูน ไม่ใช่พระเอกค่ะ นางเอก
เนี่ย
โอ้ฝั่งนี้ทำอะไรกันเนาะ
ล้างเต้น
หลอกลวงเมคอัพ มาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้แบบเหมือนจะวุ่นวายแต่ก็ไม่ได้วุ่นวายนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็มี
แต่งเบา
เบาเลยค่ะแม่
เบามากเลย
สุด
Everyday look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  แต่ว่าเบื้องตาแล้วแบบเหลื่อม
ลูกไปไปไล่ไปนา
ลุกไปไล่ไปนา
โอ้ยลูกไปเคียนงัวเคียนควาย
อ่ะออกมาหมดยังลูกออกมาหมดยังคะ
พ่อแหลมสวัสดีค่ะ
ศิลปินค่ะ ศิลปินฮัลโหล
น้องฮักแพง
ขอเสียงหน่อยค่ะ ศิลปิน
พี่เปาสวัสดีครับ
ศิลปินไปต่อคอนวอยเลยอยู่ตรงนี้ก็ได้เข้าแถวเลยศิลปินยืนค่ะ
โอ้ย
ศิลปินก่อนครูไก่
โอ้ยยังเนาะดูดิกระเดยเนาะ
กวนดีหายกวนค่ะค่ะ
ศิลปินเอาเสื้อก่อนค่ะใส่เลยนะคะ
บรรยากาศค่ะบรรยากาศ
คนละสองตัว
เป็นไงบ้าง
พี่ใบพลอยสวัสดีครับ
คนละสองตัว
สวัสดีครับพี่ใบพลอย
ปวด
ปวดแข้งไปเบิร์เลย
จากบอส
โอ้ยนึกว่าฝรั่งทางไหนอ่ะแม่ปีสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ศิลปิน
ขอเบอร์ L ครับ
แถวค่ะ
โอ้ขอเบอร์เล็กขอเบอร์เล็กๆค่ะ
M M สุด
เอา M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  ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วใส่เลยค่ะ
งั้นขอ M แล้ว
คอนวอยได้แล้วใส่เลย
ขอเบอร์ M ครับ
เบอร์ M ค่ะ
ขอศิลปินก่อนค่ะ
M สองตัว
ศิลปินมาเข้าแถวก่อนค่ะพระเอกปลอมนางเอกปลอมอยู่ไหนคะ พระเอกปลอม
ไม่โผล่เนี่ย
ใส่เลยค่ะ ใส่เลย เดี๋ยวขอเดี๋ยวให้หมอลำก่อนค่ะ เดี๋ยวชุลมุนค่ะ
พี่น้องเมืองบอลลำเฮาแม่นเบิร์ดได้นี่อันนี้
แม่ครัวรอก่อน
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวดูขอให้หมอลำก่อนเพราะหมอลำจำนวนน้อย ใส่เลยนะคะ
ไม่ได้ไปหาเลย
ไม่ใส่คือไฟ
นอนหลับ
ค่ะ
ใช่ไหม ก็ยังไปได้นะ เพราะว่าอยู่อีกพี่อยู่อีกตั้ง2 วันเลยนะ
โอเค
พี่จะกลับมานอนบ้านทั้ง2 วัน
อ่อนอยู่
คือกันเนี่ยก็จะกลับไปนอนบ้าน
แมนประหยัดค่าที่พักพอ
อ่อนอยู่
อุ้ยเดี๋ยวแหม่มไปเอาเก้าอี้ดีกว่ากางเกงน่าจะเปื้อน
ใส่เลยค่ะ
XL
ได้แล้วใส่เลย
ดูดีมากเลย
เดี๋ยวเขาไปเอาเก้าอี้ก่อนเอา M ครับ
ได้อะไรเอ็มเหมือนกันเปล่า เธอดูแกใส่พอดีอ่ะ
ถุงขยะเก็บด้วยนะคะ
เราใส่หลวมมากเลยนะ
รวมมาก
ขยะเก็บด้วยค่ะ
เป็น feel แบบใหญ่ๆ
ไม่งั้นฝาหน้ามาด่าแดนเซอร์ค่ะ
ขาดีดแล้วขาดีดแล้ว นี่ เอาเก้าอี้มาล่ะ
หนูจะไปหาเก้าอี้คือกัน
ขยะเก็บด้วยนะคะ เดี๋ยวฝาหน้ามาด่าแดนเซอร์ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปเอาเก้าอี้ก่อนโทษนะคะโทษนะคะ
เอา L ให้เลยคนตัวใหญ่ๆเอา L เลยไม่ต้องมาเอา M เดี๋ยวขี้โพออก
นี่นะคะ เป็นเสื้อที่เราต้องใส่ไหว้พระทุกครั้งนะคะ
ตัวใหญ่ๆเอา L ให้เลย เอา L XL ให้เลย
ทุกครั้งที่มีการไหว้พระ
เดี๋ยวขี้โพออกว่าต้องมาใส่
ต้องใส่เสื้อที่
ไอมีน
M
บอสแจกนะคะ
ไอมีน เอาให้พี่ลาก็เป็นพีเอแน่
เอา L เอา XL ให้เลยคนตัวใหญ่ๆอ่ะ เดี๋ยวขี้โพออก
ยก
หรือว่าเอา L XL
เดี๋ยวแม่ไปเอาเก้าอี้ก่อน ไม่ว่าสวัสดีครับ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูลืมเอาเก้าอี้บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ เต็นท์เราอยู่นี่